ฮัลโหลจิน บริษัทพี่ มีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย พี่ว่า
โหพี่ หนูไม่มีให้พี่หรอก แค่นี้แหละ หนูมีธุระ
เดี๋ยวก่อนจิน ฮัลโหลจิน
นี่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้ว หนูเอาของมาฝากพี่ยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก้อย
ผู้จัดการหญิง เดือนที่แล้วคุณพาพนักงานทุกคนทำยอดได้ดีมาก เดี๋ยวคุณไปเบิกเงินกับฝ่ายบัญชี แล้วก็ไปแจกโบนัสทุกคนด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะ ฮัลโหลจิน
ฮัลโหลค่ะพี่ก้อย
ว่าไง
พี่ก้อยคะ พี่รู้จักกับคุณยุ้ยที่เป็นเจ้าของบริษัทซอยสุดท้ายใช่ไหมคะ
รู้จักสิ สนิทเลยแหละ เคยทำธุรกิจด้วยกันก็หลายอย่างอยู่นะ มีอะไรหรือเปล่า
คือแบบนี้นะคะพี่ หนูมีโปรเจกต์ที่จะไปเสนอคุณยุ้ย แต่หนูไปทีไรไม่เคยเจอคุณยุ้ยเลยอ่ะ หนูก็เลยอยากจะให้พี่ช่วยพาไปเจอคุณยุ้ยหน่อยได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ก้อย
จ้า จิน มานานยัง
ไม่นานเลยค่ะพี่ก้อย
ไป พี่พาไปหายุ้ย
เข้ามา ยุ้ย เอาก้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ มานั่งก่อน เป็นไงบ้างอะช่วงนี้
ก็สบายดีอ่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้แกกำลังเปิดโครงการใหม่ เนี่ยน้องสาวฉันเขาก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง เขาอยากจะร่วมงานกับแกอ่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว น้องสาวแกก็เหมือนน้องสาวฉัน เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
ยังไงฉันก็ขอบคุณแกมากนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ คนกันเอง
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ ฉันไม่กวนเธอละ ฉันยังมีธุระที่ต้องทำต่ออ่ะ
เออก้อย แล้ววันเสาร์แกอย่าลืมนะ เรามีนัดกับคุณผิง
ค่ะ รู้แล้วนะ ฉันไปก่อนละ ไม่กวนแล้ว
จ้า
สวัสดีค่ะ
คุณก้อยคะ คือ ตอนนี้การเงินในบริษัทเรามีปัญหาค่ะ เราจะทำไงดีคะ
เรื่องนั้น เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ
ว่าไงพี่ก้อย
ฮัลโหลจิน คือ ตอนนี้บริษัทพี่ มีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย พี่ว่า จะยืมเงินจินสัก2 ล้านได้ไหม
โหพี่ พี่ก็รู้นี่ ตั้งแต่หนูทำงานกับพี่ยุ้ยอะ รายได้หนูเยอะก็จริง แต่หนูก็เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นหมดแล้วนะ หนูไม่มีให้พี่หรอก แค่นี้แหละ หนูมีธุระ
เดี๋ยวก่อนจิน ฮัลโหลจิน
ว่าไงจ๊ะเพื่อนรัก
ฮัลโหลยุ้ย คือ บริษัทฉัน มีปัญหาเรื่องการเงินน่ะ แกพอจะสะดวกให้ฉันยืมสัก2 ล้านไหม
ได้สิ ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย ว่าแต่2 ล้านจะพอเหรอ
พอพอพอ
เออ เดือนที่แล้วโครงการที่ฉันกับจินร่วมทำด้วยกัน จินไม่ได้ส่วนแบ่งตั้ง10 ล้านเลยนะแล้วทำไมจินมันถึง
พอเถอะ ชื่อนั้นฉันไม่อยากได้ยินอีกแล้วอ่ะ
โอเคโอเค เข้ามา
สวัสดีค่ะพี่ยุ้ย
อ้าวจิน นั่งก่อน
นี่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้ว หนูเอาของมาฝากพี่ยุ้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้ รวยแล้วเนาะ ได้ข่าวว่าธุรกิจของพี่สาวแกกำลังมีปัญหา แกไม่คิดจะไปเยี่ยมหน่อยเหรอ
พี่ก้อยเหรอ มันจะเป็นอะไรอ่ะ
จิน ถ้าก้อยเขาไม่แนะนำแกให้พี่รู้จัก แกจะได้ดีเหมือนทุกวันนี้ไหม ในหน้า เขาแนะนำงานให้ เขายังมีค่าในหน้า แต่นี่พี่สาวแกแท้ๆแกไม่คิดจะช่วยเขาหน่อยเหรอ แกจำไว้นะ เกิดเป็นคน อย่าลืมบุญคุณคน อย่าเป็นวัวลืมตีน และอีกอย่าง ธุรกิจกับความสัมพันธ์ของเรา จบกันเพียงเท่านี้ แกควรเอาเงินนี่ไปช่วยพี่สาวแกนะ ออกไปได้ละ